ทีมชาติญี่ปุ่นเปิดรังเอาชนะเกาหลีใต้ขาดลอย สามศูนย์ โดยได้ประตูจากมิกิยามาเนะ ไดจิคามาดะ และวาตารุเอนโด ในเกมกระชับมิตรทีมชาติช่วงฟีฟ่าเดย์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา การแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ณ สนามนิสสันสเตเดียมคู่ระหว่างญี่ปุ่นพบเกาหลีใต้ เกมนี้กุนซือญี่ปุ่นฮาจิเมะโมริยาสึจัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงครบครันนำมาโดยทาคุมิมินามิโนะมิดฟิลด์จากเซาท์แฮมป์ตัน ไดจิคามาดะกองกลางตัวรุกจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโดยมียูยะโอซากะดาวยิงจากโวล์ฟบวกยืนเป็นหัวหอกตัวเป้า ขณะที่เกาหลีใต้ของเปาโลเบนโตกุนซือชาวโปรตุเกสเกมนี้ส่งอีคังอินมิดฟิลด์ดาวรุ่งจากบาเลนเซียลงบัญชาเกมในแนวรุก ครึ่งแรกเปิดฉากมาถึงนาทีที่ สิบเก้า ญี่ปุ่นได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่ยูยะโอซาโกะตอกส้นให้กับมิกิยามาเนะฟูลแบ็กจากคาวาซากิฟอนตาเล่หลุดเดี่ยวไปซัดเต็มข้อด้วยขวาตรงตะข่าย จากนั้นทัพซามูไรครองเกมเหนือกว่าชัดเจน และมาได้ประตูหนีห่าง สองศูนย์ ในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ยูยะโอซาโกะจ่ายให้กับไดจิคามาดะกระชากเข้าเขตโทษกดเรียดด้วยขวาบอลพุ่งเสียบเสาไกลเข้าไปและจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังเกาหลีใต้แม้จะยกระดับเกมขึ้นมาได้ดีครองบอลได้มากกว่าแต่สุดท้ายก็มาเสียประตูที่สามให้ญี่ปุ่นในนาทีที่ แปดสิบสาม จากจังหวะเตะมุมทางฝั่งซ้ายบอลมาเข้าหัววาตารุเอนโดโหม่งเข้าประตูไป ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมทีมชาติญี่ปุ่นถล่มเกาหลีใต้ สามศูนย์ ธีราทรบุญมาทันแข้งประวัติศาสตร์ของเมืองไทยที่ก่อนหน้านี้มีส่วนสำคัญพาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสผงาดคว้าแชมป์เจลีกของญี่ปุ่นครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปี พร้อมจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นได้อีกด้วย ปัจจุบันยังเป็นกำลังหลักของทีมในการไล่ล่าความสำเร็จ ล่าสุดเสี่ยตาล พงศิริ ถาราชวงศ์ศึก ประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์ทีมแชมป์ไทยลีก สาม ฤดูกาลล่าสุดและเพิ่งจะคว้าตั๋วเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก สอง ได้สำเร็จ ได้มีการเปิดเผยผ่านฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด ว่าจะมีการเสริมทัพผู้เล่นระดับบิ๊กเนมซึ่งสโมสรมั่นใจว่าปีหน้าจะสามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่ทีหนึ่งได้แน่นอน พร้อมกับได้พูดถึงธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสว่าเขาได้ชวนอุ้มธีราทรมาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงที่ก่อนใกล้จะแขวนสตั๊ด ซึ่งแบ็กซ้ายเอเชียก็ได้ตอบว่าสนามเสร็จเจอกันครับพี่ ทั้งนี้ลำพูนวอริเออร์มีโปรเจกต์ที่จะสร้างรังเหย้าแห่งใหม่เพื่อรองรับการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกปี สองพันยี่สิบสอง และมีเป้าหมายชัดเจนว่าสักวันอยากจะเป็นแชมป์ไทยลีกให้ได้ โดยเมื่อถึงเวลานั้นธีราทรมีสัญญากับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสถึงช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง พอดี บีจีปทุมยูไนเต็ดหลังการคว้าแชมป์ไทยลีกเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่ง พร้อมกับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยการเสริมทัพผู้เล่นมากมายอย่างลงตัวจนกระทั่งผงาดคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสรแถมกำลังลุ้นแชมป์ไร้พ่ายในนัดสุดท้ายกับเมืองทอง โดยหนึ่งในผู้เล่นที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวและมีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นั่นก็คือสันติภาพจันง่อมแข้งริมเส้นจอมบุกทางฝั่งขวาที่มีการเล่นอันโดดเด่นทั้งเกมรับและเกมรุก มีทีเด็ดในการเปิดลูกครอสที่แม่นยำรวมถึงลูกจังหวะยิงไกลที่แนวรับคู่แข่งจะประมาทไม่ได้เลย แถมยังจารึกชื่อเป็นนักเตะที่ตัดบอลคู่แข่งสำเร็จมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในเลกแรกซึ่งมากถึง สี่สิบหก ครั้ง สันติภาพจันง่อมยังไม่เคยมีชื่อติดทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะแม้แต่ครั้งเดียวแต่ฟอร์มเขามาอย่างนี้แล้วพาทีมคว้าความสำเร็จมากขนาดนี้ยากที่อากิระนิชิโนะจะมองข้าม รับรองว่าเกมคัดบอลโลกบุกเยือนถิ่น ยู เอ อี จะต้องมีชื่อของสันติภาพจันง่อม ริมเส้นจอมบุกวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ร่วมทีมไปเล่น สาม เกมที่เหลืออย่างแน่นอน หลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดในศึกวีลีกคู่ระหว่างโฮจิมินห์ซิตี้ทีมของมาโนโพกิ้งอดีตกุนซือทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับฮานอย เอฟ ซี สโมสรที่ล้วนเต็มไปด้วยแข้งซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนาม ซึ่งผู้เล่นของฮานอย เอฟ ซี อย่างโดฮุงดุงกองกลางตัวเก่งทีมชาติเวียดนามถูกเข้าสกัดจนกระทั่งขาหักจนต้องถูกหามออกนอกสนาม ซึ่งนั่นจะทำให้โดฮุงดุงกองกลางตัวเก่งของปาร์คฮังซอต้องพลาดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ที่ ยู เอ อี เป็นที่แน่นอนแล้ว ล่าสุดโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยปัจจุบันรับงานเป็นเฮดโค้ชของฮออัญญาลายได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจโดฮุงดุงด้วยข้อความที่ว่า Get well soon ดุง Don't give up หายป่วยเร็วๆนะดุงอย่ายอมแพ้ ริคาโด โรดริเกซกุนซือชาวสเปนของอุระวะเรดไดมอนด์ส่งข้อความร่วมแสดงความยินดีกับ บีจีปทุมยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดที่ผงาดก้าวไปคว้าแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สำเร็จ The Rabbit คว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีกมาครองเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรนอกจากนี้ยังเป็นทีมที่คว้าแชมป์เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยลีกและยังมีลุ้นครองแชมป์ไร้พ่ายเป็นทีมที่สามต่อจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผมขอแสดงความยินดีกับครอบครัว บีจีปทุมยูไนเต็ดสำหรับความสำเร็จอันยอดเยี่ยมครั้งนี้ในการเป็นแชมป์ไทยลีก ผมรู้สึกมีความสุขอย่างมากกับข่าวนี้ผมขอแสดงความยินดีต่อท่านประธานสโมสรผู้เล่นสตาฟโค้ชและแฟนทุกคนสำหรับแชมป์ในปีนี้ ผมหวังว่าพวกคุณจะสนุกในการลงเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ ผมมีช่วงเวลาและประสบการณ์ที่ดีกับสโมสร รวมถึงครอบครัวของผมด้วย ผมจะติดตามเชียร์พวกคุณ ขอบคุณและขอให้มีความสุขกับแชมป์ในปีนี้ สำหรับริคาร์โด โรดริเกสวัย สี่สิบหก ปี เคยคุมทัพ บี จี ปทุมยูไนเต็ด หรือบางกอกกล๊าส เอฟ ซี เดิม ในฤดูกาล สองพันสิบห้า จากนั้นก็ย้ายไปคุมสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก่อนไปสร้างชื่อด้วยการพาโทกุชิมะวอติสเลื่อนชั้นขึ้นจากเจลีก สอง มาเล่นในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นในซีซั่นนี้ กระทั่งย้ายมาเป็นเฮดโค้ชคนปัจจุบันของอุระวะเรดไดมอนด์ ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกได้เลิกกำหนดการฟาดแข้งไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยจะเริ่มฟาดแข้งกันทั้งสองลีกในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ตามที่บริษัทไทยลีกได้มีการประชุมหารือร่วมกับตัวแทนสโมสรสมาชิกในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกทีหนึ่งและ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ ทีสอง เพื่อเตรียมการจัดการแข่งขันนัดสุดท้ายของฤดูกาลและวางแผนเตรียมการจัดการแข่งขันในฤดูกาลหน้า ซึ่งที่ประชุมได้ออกกำหนดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ของไทยทั้งสองรายการออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกหรือไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด จะเปิดฉากในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะแข่งจบฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ หรือไทยลีกสอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด จะเริ่มแข่งกันในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะแข่งจบฤดูกาลในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกจะมีการเปิดปิดตลาดรอบแรกในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรอบสองจะเปิดปิดกันในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีดัวฮุงดุง นักเตะดีกรีทีมชาติเวียดนามจากฮานอย เอฟซี ที่โดนงัวฮวงทิน นักเตะโฮจิมินห์ซิตี้ เสียบหนักจนขาหักกลางสนาม ในเกมที่ฮานอย เอฟซี บุกชนะโฮจิมินห์ สามศูนย์ แม้โดฮุงดุงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จะเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล และอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดเรียบร้อยแล้ว แต่อาการขาหักดังกล่าว ส่งผลให้เจ้าตัวจะพลาดลงช่วยทีมชาติเวียดนาม ลงทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียในเดือนมิถุนายนนี้แน่นอนแล้ว ด้านคู่กรณีอย่างโงฮวงทินแม้จะรู้สึกผิดและออกมาขอโทษรวมถึงแฟนบอลที่ออกมาตำหนิอย่างหนักล่าสุดสมาคมฟุตบอลเวียดนามประกาศบทลงโทษดาวเตะรายนี้ที่นอกจากจะโดนโทษใบแดงโดยตรงแล้วจะถูกห้ามเล่นฟุตบอลตลอดช่วงเวลาที่เหลือของปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมปรับเงินอีก สี่สิบ ล้านดองหรือราวๆ ห้าหมื่นสามพัน บาท อีกทั้งยังต้องช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เพื่อนนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอีกด้วย ขณะที่มาโนโพกิ้งอดีตกุนซือคนดังแห่งศึกไทยลีกที่ปัจจุบันเป็นเฮดโค้ชของฮานอย เอฟ ซี ต้นสังกัดของโงฮวงทินผู้เล่นที่เสียบดาวเตะทีมชาติเวียดนามจนขาหักออกมาปกป้องลูกทีมว่า ตอนนี้ฮวงทินโดนตำหนิอย่างรุนแรงเกินความจำเป็น แน่นอนว่ามันเป็นความผิดแต่การเป็นมนุษย์นั้นทำผิดพลาดกันได้ ขอรับประกันว่าเขาไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพโดยปกติแล้วฮวงทินเป็นคนดีเป็นผู้เล่นที่มีความเป็นมืออาชีพผมหวังว่าจะได้เห็นผู้เล่นทั้งคู่กลับมาลงสนามอย่างเร็วที่สุด